เป๊ปได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่านี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ Man city ได้พ่ายแพ้ manchesterunited เมื่อ FA คัพปีที่แล้ว เนื่องด้วยศึกคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ผลปรากฏว่า manchestercity ต้องหยุดเส้นทางไว้เพียงแค่รอบนี้เท่านั้น หลังพ่ายสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 1-2 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกหลังจากโดน manchesterunited ชนะได้ในรอบชิง FA คัพปีที่แล้ว และหลังจากจบเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากุนซือของ manchesterunited อย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาได้ออกมายอมรับเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้ manchestercity ได้พ่ายต่อ manchesterunited เมื่อปีที่แล้ว และเหตุผลที่ทำให้ manchestercity แพ้ก็คือ นักเตะแข้งของเรือใบสีฟ้านั้นมีอาการเมาค้าง เนื่องจากนักเตะของ Man city ได้ฉลองแชมป์ premierleague ประจำฤดูกาล 2023-2024 และต้องมาเตะในศึก FA คัพหลังจาก 1 สัปดาห์ และนี่คือคำพูดของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่ให้สัมภาษณ์ นี่ถือเป็นข่าวใหม่เลยนะ ไม่ใช่ว่าเราแพ้ manchesterunited แต่เรามีอาการเมาค้างมานานมากแค่ไหนแล้ว เราต้องยอมรับว่าเรามีอาการเมาค้างเล็กน้อยในศึกรอบชิง FA คัพเมื่อปีที่แล้ว แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปในวันที่ manchestercity แพ้ manchesterunited ไปด้วยสกอร์ 1-2 ในศึก FA คัพเมื่อปีที่แล้ว และนี่คือบทสัมภาษณ์ของเป๊ปในวันนั้น มันเป็นความผิดพลาดของผมเอง มันเป็นแผนการเล่นที่ไม่ดี นักเตะรู้ว่าทำไมเราถึงออกมาเป็นแบบนั้น ในแง่ของแท็กติกแล้วมันไม่ดีเลย ผมรู้สึกว่าวันนี้มันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คุณวางแผนมารับมือในสถานการณ์ต่างๆ แต่มันกลับไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่นัก เรื่องมันก็ง่ายๆแค่นั้นแหละ นี่คือสิ่งที่เป๊ป กัวร์ดิโอลาให้สัมภาษณ์ในวันนั้น ซึ่งมันช่างแตกต่างกันเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยจะเป็นแค่อารมณ์ขันของเป๊ปหรือการให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ไม่เข้าใจว่าเป๊ปต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ แต่การสัมภาษณ์ของเป๊ป กัวร์ดิโอลายังไม่จบเพียงแค่นี้ ยังมีอีกหนึ่งบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของเป๊ป กัวร์ดิโอลาที่พูดถึงสถานการณ์ manchestercity ในตอนนี้ ผมคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในปัญหาเพราะในรอบ 9 ปีที่ผ่านมา เราไม่เคยอยู่ในสถานการณ์ที่มีผู้เล่นบาดเจ็บมากถึงขนาดนี้มาก่อน นักเตะได้ทำงานและก้าวไปข้างหน้าด้วยกันมากกว่าที่เคยสำหรับการฟื้นฟูร่างกายของนักเตะ เราจะทำมันในระยะเวลาสั้นๆ ภายในสัปดาห์นี้ พรุ่งนี้เราจะมีผู้รักษาประตูถึง 2 คน และเออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์ในการฝึกซ้อม ซึ่งณปัจจุบันนี้ manchestercity มีเพียงผู้เล่น 13 รายเท่านั้นที่ฟิตพร้อมลงสนาม ได้แก่กองหลังอย่างนาธานอาเก้ ลูเบน ดีอาร์ต ยอสโก กวาดิโอ และก็ลิโก้ ลูอิส จอห์น สโตน แล้วก็จอห์นวิลสัน เอสบัน ที่สำคัญจอห์นวิลสัน เอสบันยังไม่ได้ลงในทีมชุดใหญ่ ส่วนกองกลางนั้นมีฟิลโฟเดน อินคาย กูโดกัน มาเตโอ โควาซิช เจมส์ แมคคาที่ นูนเนส แล้วก็เบร์นาโด ซิลวา ส่วนกองหน้านั้นมีแค่เออร์ลิง เบลท์ ฮาแลนด์คนเดียวที่ฟิต และ manchestercity จะต้องบุกไปเยือนบอร์นมัธในวันที่ 2 พฤศจิกาที่จะถึงนี้ ต้องดูอีกทีนึงว่านักเตะของ manchestercity จะมีคนไหนที่สามารถฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้ทันไหม และไหนๆเราก็พูดถึง manchestercity แล้ว เราเลยขอพูดถึง manchesterunited บ้าง เราเอาบทสัมภาษณ์เล็กๆ น้อยๆ ของกุนซือขัดตาทัพอย่างรุด ฟาน นิสเตลรอย พูดถึงสถานการณ์ที่ manchesterunited ตัดสินใจปลดเอริก เทนฮากออกจากตำแหน่ง ผมเสียใจที่ผมต้องเห็นเขาจากลาทีมไป แต่ football และชีวิตยังต้องเดินหน้าต่อ เรามีแฟนบอล 75,000 คนรอเราอยู่ที่นี่ในวันนี้ และยังมีอีกหลายล้านคนที่ดูเราผ่านหน้าจอ ดังนั้นเราต้องตั้งสติและทุ่มทุกอย่างที่เรามีเพื่อแฟนๆ นั่นคือสิ่งที่รุดฟานนิสเตลรอยให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่ manchesterunited เปิดบ้านถล่มเลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 5-2 แต่ภารกิจของรุดฟานนิสเตลรอยอาจจะยังไม่จบ เพราะตามรายงานเขาอาจจะต้องเป็นกุนซือขัดตาทัพในนัดที่ manchesterunited ต้องเจอกับเชลซีนับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ ถ้าคุณชอบเรื่องราวข่าวสารเหล่านี้กดติดตามและกดถูกใจพวกเราด้วย